สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ครับเรามาอยู่กันที่ อโศกนะครับอโศกนี่นะครับ ช่วงเช้านะฮะเช้าวันศุกร์ บรรยากาศคนไปทำงานนะครับตอนนี้เวลา 8 นาฬิกาตรงพอดีเลยนะครับนี่ การจราจรหนาแน่นนะครับ นี่ก็มองไปทาง สุขุมวิทสีลมนะครับ นะจอดติด รถติดนะครับรอสัญญาณไฟนะฮะ ต่อไปครับไปนี่ นี่ก็ทางไปพระราม 9 รัชดานะครับห้วยขวางรัชดา โล่งเลยนะครับ ตอนนี้เราลงกันมาที่ด้านล่าง ที่รถแล้วนะครับ นี่นะฮะที่หยุดรถอโศกนะครับ โดยที่หยุดรถอโศกนะครับนั้นจะมีอยู่2จุดนะครับได้แก่ ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งขาออกนะฝั่งขาออกก็ออกจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นฝั่งขาเข้านะข้ามถนนไป ซึ่งที่หยุดรถอโศกนะครับ ก็ยังเป็นจุดเชื่อมต่อ ของรถไฟรฟท.นะครับกับ ระบบขนส่งมวลชนอื่นๆนะครับได้แก่นี่นะฮะ ARL Airport Rail Link นะครับ ไปยัง พญาไทและสุวรรณภูมินะครับแล้วก็ MRT นะฮะรถไฟฟ้าใต้ดิน เชื่อมต่อกันที่สถานีเพชรบุรีนะครับใกล้ๆกัน นี่นะฮะ Airport Link ก็จะอยู่นี่นะครับด้านบนเรานะฮะส่วน MRT สถานีเพชรบุรีก็จะอยู่นู่นนะครับ 8:20 น.นะครับ สัญญาณคานกั้นนะครับดังแล้วนะฮะ ลงเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งด้านนี้ นำคานกั้นลงเรียบร้อยครับอีกสักครู่ขบวน388จะมานะจะเข้าแล้วนะครับ ขณะนี้ขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่388จากชุมทางฉะเชิงเทรา กำลังผ่านบริเวณอโศกขาออกเพื่อจะเข้าอโศกขาเข้านะครับ4226ท้ายดีครับ มาดูการจราจรนะฮะหลังจากรถไฟผ่านไปแล้วนะนี่โอ้โห ตอนนี้ 8:30 น.นะครับสัญญาณคานกั้นดังขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้นำคานกั้นลงแล้วนะฮะ หลังจากที่ขบวน388ออกไปนะครับ ตอนนี้ ก็นำคานกั้นลงนะฮะ388ไปถึงมักกะสันนะครับที่มักกะสันมีขบวน281จอดรอหลีกอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งหลังจากที่รอหลีกเสร็จก็ปล่อยขบวน281นะครับ ขบวน281เมื่อออกจากมักกะสันแล้วก็จะมาจอดนะครับที่อยู่รถอโศกแห่งนี้นะครับ ผ่านกั้นก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟก็กำลังมานะ โอ้ยนี่นะ ขณะนี้รถธรรมดาขบวนที่281 281จากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางกบินบุรี เจีย4556เข้าอโศกครับ คันสุดท้ายครับคันสุดท้ายบชส1173นี่นะผู้โดยสารก็ขึ้นนะครับ โอ้ดูนะด้านหลังเราครับ เวลา 8:30 น.นะครับ โอ้โห การจราจรหนาแน่นครับ รับส่งผู้โดยสารเสร็จก็ปล่อยออกครับขบวน281ออกจากที่หยุดรถอโศกครับ เวลา 8:55 น.นะครับอีก5นาที9โมงเช้านะฮะตอนนี้สัญญาณคานกั้นดังขึ้นอีกแล้วนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถมานะครับ เรารอดูคานกั้นลงกันนะฮะ รถยังคาอยู่บนถนนนะครับ โอเคครับลงเรียบร้อย ฝั่งด้านนี้ลงแล้วนะครับ ด้านโน้นก็กำลังจะลงนะ การจราจรช่วงเช้านะครับ ขบวนรถที่กำลังนำขบวนเข้าสู่ที่รถอโศกนะครับ เป็นขบวนรถพิเศษขบวนที่1031 1031จากย่าน LD พหลโยธินปลายทางพระจอมเกล้าและหัวตะเข้นะครับ รถไฟใส่ถ่านนะใช้แบตเตอรี่นะครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับฝุ่นคลุ้งเลย ผ่านที่รถอโศกแล้วครับขบวน1031เวลา 8:55 น.ครับ ขณะนี้เวลา 13:25 น.นะครับ กำลังมีขบวนรถเข้าสู่ที่หยุดรถอโศกนะฮะ มากันช่วงบ่ายนะครับ ขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่389อ๋อไม่ใช่ขบวน389นะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่279 279ไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ เดี๋ยวตัดภาพกันเลยนะครับ เวลา 14 นาฬิกาครับ เรามาอยู่ นี่นะลงจากขบวน 279 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หยุดรถพระจอมเกล้านะครับ ขบวนรถที่จอดอยู่ด้านหน้าของเราขณะนี้นะครับ เป็นขบวน 279 จากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ เดินทางมาจากที่หยุดรถอโศกนะฮะ ท้ายครับปิดท้ายด้วย 1243 ท้ายดีแล้วครับขบวน 279 279 ไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ออกจากพระจอมเกล้าครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะแอดมินเดินทางมายังที่หยุดรถพระจอมเกล้านะครับต่อเนื่องจากเมื่อเช้านะครับที่ขบวน 1031 ที่เดินทางผ่านบริเวณที่หยุดรถอโศกนะครับที่แอดมิน ไปถ่ายนะฮะ นี่ก็มาหยุดอยู่ที่พระจอมเกล้านะครับตั้งแต่เช้านะฮะเนี่ยเป็นชุดข้อมูลนะครับ หยุดอ่านก็ได้นะฮะก็สรุปคร่าวๆเป็นรถไฟไทยทำนะครับผลิตและวิจัยโดยคนไทยนะฮะ นี่ก็ด้านข้างนะฮะ นี่ครับ ถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของรถปั่นไฟนะครับบฟก.จุดมที่ในอดีตนั้นเคยเป็นรถดีเซลรางขี้ฮะ ที่ตัดบัญชีไปแล้วนะครับและต่อมาก็ได้มีการปรับปรุงดัดแปลงมาใหม่ และถัดมาเนี่ยนะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นคือ รถแบตเตอรี่นะครับ รถไฟ EV นะฮะ เป็นรถปั่นไฟนะครับส่วนนี้ก็เป็นรถแบตเตอรี่นะฮะ คันนี้เป็นตู้เก็บพลังงานนะครับแบตเตอรี่ คันถัดมานี่ก็รถ EV นะครับเป็นหัวรถจักรนะฮะ รถไฟ EV นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่พระจอมเกล้านะครับ สวยงามนะฮะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับของการพัฒนาทางด้านการขนส่งระบบรางนะครับที่มีการผลิต รถไฟนะครับโดยคนไทยแล้วก็วิวัฒนาการพัฒนาโดยรถไฟคนไทยเองนะครับนั่นคือฝั่งด้านท้ายฝั่งนู้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรถไฟพลังงานสะอาดนะครับรถไฟใส่ถ่านนะฮะรถไฟ EV นั่นเองนะครับ สวยงามครับ นี่นะสวยงามครับพระจอมเกล้านะตอนนี้รถอยู่ ออกช่วงประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ คนนี้ก็มามุงดูนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวชมกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เป็นรถไฟใส่ถ่านนะครับรถไฟ EV นะฮะ นี่เป็นหัวจักรนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นรถแบตเตอรี่นะที่เก็บพลังงานแบตเตอรี่ ของหัวรถจักรนะครับโดยมีการเนี่ย พ่วงสายเชื่อม นี่เครื่องบินนะ ตอนนี้รถปั่นไฟนะครับสำหรับตู้โดยสารนะฮะ เป็นรถไฟไทยทำนะฮะ 14:05 น.นะครับ ประตูจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่เหมือนกับรถแอร์ของรถไฟไทยนะที่ปกติแล้วจะมีเป็นแค่ด้านเดียวนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ ขณะนี้ขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่ 390 จากชุมทางฉะเชิงเทรา เข้าที่รถพระจอมเกล้าครับ เดี๋ยวตัดภาพกันต่อนะฮะ ตอนนี้นะฮะวาร์ปมาอีกแล้วครับมากันที่สถานีรถไฟลาดกระบังครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่หน้าแอดมินในขณะนี้นะครับเป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่ 390 จากชุมทางฉะเชิงเทราครับ ตอนนี้อยู่จุดที่ ลาดกระบังนะครับได้เวลาปล่อยออกแล้วครับ ให้ดีครับ ลำสุดท้าย 1220นี่นะครับสถานีรถไฟลาดกระบังครับตั้งอยู่ในเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ เส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับซึ่งจุดนี้นะครับสถานีรถไฟลาดกระบังก็มีการเชื่อมต่อกับขนส่งมวลชนอื่นๆนะครับนั่นคือ Airport Rail Link นะครับ นี่นะฮะ ที่จะไปสุวรรณภูมิและพญาไทครับ นี่นะครับมากันที่ฝั่งด้านทิศใต้ของสถานีรถไฟลาดกระบังนะครับไปทางฝั่งพระจอมเกล้านะฮะท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าสถานีรถไฟลาดกระบังนั้นมีถึง3ทางนะครับ นี่ก็เป็น2ทางหลักนะครับทางขึ้นและล่องนะฮะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี่คือทางเก่านะครับ ที่ไม่ได้วิ่งมานานนะฮะ แต่ก่อนนี้คือแทบจะวิ่งไม่ได้เลยนะครับภายหลังนี้มีการปรับปรุงทางนี่ก็จะเห็นนะว่าหินใหม่โรยหินใหม่ต่างๆนะครับเนื่องจากว่ามีการปรับปรุงทางใหม่นะครับเพื่อที่ให้จะวิ่งได้ทั้งหมด3ทางนะครับ นานทีก็จะเห็นนะฮะว่ารถจะวิ่งในทางนี้นะครับ แอดมินไม่ได้เห็นนานแล้วนะเห็นล่าสุดก็น่าจะเป็นในช่วงของที่ รถดีเซลรางฟีดเดอร์นะครับ ลาดกระบังพระจอมเกล้าที่แอดมินเคยมาถ่ายนะช่วงนั้นใช้สปรินเตอร์ด้วยนะก็จะวิ่งทางนี้นั่นเองนะครับ ขณะนี้เวลา 15:15 น.นะครับ รถก็กำลังมาแล้วนะครับ ขบวนรถพิเศษขบวนที่ 1032 1032 ต้นทางจากหัวตะเข้ ที่หยุดรถพระจอมเกล้าปลายทางย่าน LD พหลโยธิน กำลังเข้าลาดกระบังครับ มาจาก EV นะมาฟังเสียงตอนวิ่งนะว่าเงียบขนาดไหนนะครับโดยพลัง EV รถไฟใส่ถ่านครับ แหมเงียบจริงๆนะวิ่งทางเก่าซะด้วยนะครับหายากเลยนะนี่ก็รถไฟไทยทำครับ วิ่งทางเก่าด้วยนะหายากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีจะตามทันหรือเปล่านะครับถ้าตามไม่ทันนะคลิปก็จะตัดนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าทันก็จะรับชมกันต่อนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รถออกจากลาดกระบังครับ แอดมินสับตีนแตกเลยนะ โอ้โหสวยงาม วิ่งทางเก่านะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินไล่ต่อนะครับ ทันไม่ทันก็ว่ากันครับ
请注意，请注意！
แอดมินขึ้นมากันที่บน
为了您的安全，
สถานีไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์
轮椅乘客、
เรียบร้อยแล้วนะครับ
老人或携带行李的乘客，
รอ 7 นาทีเลยนะไม่รู้ทันหรือเปล่านะน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ
请使用电梯，请不在手扶梯
แหมเสียดายนะ
上奔跑或行走。
มาดูแอร์พอร์ตลิงก์กันสักหน่อยนะ นี่ไป สนามบินสุวรรณภูมินะครับ มาแล้วนะครับ ไปพญาไทนะขบวนนี้ แอดมินคงไม่ทันแล้วจริงๆนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปิดท้ายด้วย Airport Link นะ